สำบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับฟาร์มมีศรีสุขอีกแล้วครับท่าน อ่ามื้อนี้พามาเบิ่ง การการประยุกต์ใช้ อ่าพลังงานสะอาด นะครับ ผันน้ำนะครับ ผันน้ำ จากบ่อหนึ่งไปอีกบ่อหนึ่งโดยหลักการ อ่า หลักการดึงดูดแบบ แบบแรงโน้มถ่วงธรรมดาครับ นะครับ ปัญหาคือ คือน้ำ น้ำผมนะมันจะสูบลงบ่อใหญ่ นะครับบ่อใหญ่คือคือบ่อเนี้ยบ่อเนี้ยที่มันติดเชื่อมกับบ่อใหญ่ นะครับ แต่ว่า มันมีปัญหาว่า เนี่ย มันกะมี ขั้นกันไว้ นะครับ มันบ่ลงมาบ่อนี่เห็นเนาะระดับน้ำที่ต่างกันเป็น เป็นเมตรพุ่นเด้เนี่ย เป็นเมตร ของขบ่อนี่ ซึ่งน้ำมันก็บ่ได้ ได้หลายจนล้นล้นจาก จากบ่อใหญ่มาใส่บ่อ บ่อบ่อหลังสุดนะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้ว่า มีปัญหาว่า น้ำมันจะบกในช่วงฤดูหนึ่งฤดูกาลหนึ่ง น่าจะเป็นช่วงประมาณเมษา นะครับ ผมก็เลยหาวิธี เฮ็ดจั่งใดว่าจะดูดน้ำไป ก็คือไอเดียหนึ่งได้ครับ วิธีการคือ บ่ต้องใช้บ่ต้องใช้อ่า บ่ต้องใช้ ไฟฟ้าบ่ต้องใช้ไดบ่ต้องใช้ปั๊ม คือการสายยางนี่ครับมาดูดเหมือนดูดน้ำมันออกจาก จากถังนะ ดูดน้ำมันออกจากถังน้ำมัน นะครับโดย โดยใช้สายผมซื้อสายขนาดหนึ่งนิ้วครับ สายขนาดหนึ่งนิ้วยาวห้าเมตรนะครับ กะ ก็คือย้อน ย้อนน้ำ ย้อนสายไปสายน้ำอีกฝั่งหนึ่งนะครับปลายสายน้ำอีกฝั่งหนึ่ง ลงบ่อไป ครับลงบ่อที่ว่าบ่อใหญ่ครับที่เราเติมเติมน้ำโดยจากพลังงานโซลาร์เซลล์นะครับ มาหย่อนลงไป หลังจากนั้น เราก็ดูดครับ ดูด น้ำ อีกฝั่งนี้ครับ ดูดน้ำเอาสายมันจุ่มแล้วก็ดูดน้ำ ให้น้ำมัน ไหลออกมา แล้วมันก็จะไหลต่อเนื่องครับ แล้วมันก็จะไหลจนต่อเนื่องเลย ไหลต่อเนื่องน้ำนี่จะถูกเติมเติมตลอดครับเติมตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงในแต่ละมื้อครับ มันสิหยุดไหลตอนไหน มันจะหยุดไหลก็ต่อเมื่อว่า น้ำฝั่งเนี่ยมีหยังไปอุดตัน นะครับไม่อุดไปทำปากท่อ มีอะไรไปอุดตันปากท่อหรือ น้ำฝั่งเนี่ย ต่ำกว่าระดับสายยางครับ ต่ำกว่าระดับสายยางปากสายยาง นะครับมันถึงจะหยุดดูดนะครับ ก็เลยม่านว่า คิดไอเดียได้ คิดไปก่อนครับคิดไปก่อนทุกอย่างมันมีการคิดไปก่อนครับ คิดไว้ว่าจะได้บ่ได้มาลองเฮ็ดบัดนี้ พอมาลองเฮ็ดแล้วกะอย่างที่เห็นครับ อย่างที่เห็นเลย นี่เพิ่งเฮ็ดแล้วนะครับเด้อเดี๋ยวเบิ่งว่าระยะเวลา อ่า จนหอดแรงเนี่ยน้ำมันจะขึ้นบ่ น้ำมันจะขึ้นซ้ำใดเดี๋ยวผมจะจะเฮ็ดเฮ็ดระดับไว้ เดี๋ยวผมจะทำระดับไว้ ปักไว้ว่า เติมแหลกซ้ำใดเดี๋ยว ผมไปหา เนี่ย ลูกนี้นะ สองอันเนี้ย เดี๋ยวผมจะใช้เนี่ย ปักระดับสเกลไว้ นะ มาดูกันว่า เบิดมือ เบิดมือเนี่ย มันจะ มันจะขึ้นได้ซ้ำใด ดูนะ ผมจะปักไว้ก่อน นี่ดูนี่ นี่ระดับน้ำท่อหนึ่งนิ้วนะครับนี่ ท่อหนึ่งนิ้ว เห็นไหม เนี่ย อืม ดูนะ นี่คือระดับน้ำ ตอนที่เริ่มเติม นะครับ ตอนที่เริ่มเติมตอนนี้เวลาน่าจะสักประมาณ สิบเอ็ดโมงเฮ้ย ใช่ประมาณสิบเอ็ดโมง เดี๋ยวมาเบิ่งตอนแรกกันอีกทีหนึ่งว่าครับว่า ระดับน้ำมันที่ขึ้นมาส่ำใด อันนี้คือท่อหนึ่งนิ้วท่อหนึ่งนิ้วนี่คือหนึ่งนิ้วสายยางนะครับ ไม่ใช่หนึ่งนิ้วของ พี วี ซี นะครับ เพราะที่ผมเติมน้ำลงบ่อใหญ่นี่คือดูบจากบาดาลมาเติมน้ำระดับสองนิ้ว ท่อสองนิ้ว พี วี ซี ครับ ก็เติมมาตลอดนะครับ แต่ว่ามันทำงานโดยพลังงานโซลาร์เซลล์ หมายความว่าแดดมาถึงจะทำงาน แดดมาถึงทำงาน นะครับ พอแดดหมดก็หยุดทำงาน แต่วิธีการนี้นะครับ ทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับจะหยุดก็ต่อเมื่อ มีอะไรไปอุดตันปากท่อฝั่งเข้าครับ ปากสายยางฝั่งเข้านะครับหรือ ระดับน้ำต่ำกว่า ปากสายยางฝั่งเข้า นะครับ เราดู ไอเดียนี้ครับลองเอาไปใส่บ้างครับผมก็ คือหาทางออกจนได้แล้วครับว่าจะเติมน้ำมาฝั่งนี้แนวใด ที่แรกคิดว่าจะเอาซื้อปั๊มน้อยๆแผงโซลาร์เซลล์ น้อยๆปั๊มน้อยๆแผงโซลาร์เซลล์น้อยๆมันก็ลงทุนหลายโพด อันนี้ลงทุนซื้อสายยางห้าเมตรท่อหนึ่งนิ้วครับสายยางหาอ่าหนาหนึ่งนิ้ว ยาวห้าเมตรนะครับ ก็ ซื้อมาจาก Shopee นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบบาท ลองดูครับถ้ามันไม่ยาวมากน่าจะน่าจะได้ นะครับอืม โอเคเป็นไอเดียหนึ่งครับลองไปใช้ดูครับ นี่เห็นไหมนี่ ต้นสะแบง ต้นสะแบงที่อยู่ข้างคลองใส่ไก่ ดอกสะแบง สวยอยู่นะดอกสะแบงนี่นี่ อืมมันมีดอกสะแบงด้วยเห็นไหม อืมนี่ละ โอเค นะครับฝากขึ้นมาฝากติดตามด้วยนะฝากดูไอเดียด้วยด้วยว่าว่าว่าติดตามด้วยว่าว่ามันมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะตัดไว้ในคลิปเดียวกันนี่แหละช่วงท้าย ว่า ตอนเย็น มันระดับน้ำมันจะขึ้นสูงกว่าที่เราทำ เราทำอ่าปักปักปักระดับไว้ไหมมันจะขึ้นมา เท่าไหร่ นะ โอเค มวลละมึงปลาอยู่นี่ เดี๋ยวน้ำเพิ่ม อ่ะ แค่นี้ก่อนนะ
The next day.
โอเคมาติดตาม ระดับน้ำนะครับ ระดับน้ำที่เราใช้ หลักง่ายๆนะครับในการผันน้ำจากบ่อใหญ่ลงบ่อหลังนะครับบ่อหน่อยครับ ก็ เวลาผ่านไปมือนึงครับ มือนี้ตอนเที่ยงผมมาเบิ่งครับว่ามือถัดมาตอนเที่ยงมาเบิ่ง ปรากฏว่า อืม น้ำบ่ไหลแสดงว่า ระดับน้ำต่ำกว่า ต่ำกว่าปลายสายครับผมมาปรับใหม่เอาเอาสายต่ำลงไปอีกครับ เอาต่ำลงไปอีก แต่ระดับน้ำมาดูครับจากที่เคยทำสเกลไว้ นี่ไง นี่ ระดับน้ำ น่าจะขึ้นมาประมาณหนึ่งฟุต หนึ่งฟุต หนึ่งคืบมั้ง มันยี่สิบห้าเซนนะครับ เนี่ย ยี่สิบห้าเซน นะครับ ก็มาเทสใหม่ก็จะยับสาย ถอยหลังไปอีกครับให้มันทั้งทั้ง ทั้งฝั่งบ่อใหญ่ลงไปลึกกว่าเก่านะครับ ลงไปลึกกว่าเดิมอืม ก็ มันจะได้ ดูด ไม่แน่ใจว่าจะจะจะหยุดอีกไหม นะครับจะหยุดอีกไหม อืม การระดับน้ำสูงกว่าสูงกว่าเก่าหลายครับสูงกว่าเมื่อวาน อืมสูงกว่าเมื่อวานหลาย นะ นี่แหละ อืม ประมาณนี้แหละ นี่แหละครับ หลักง่ายๆ มาดูกัน มาลองทำดูกัน ใครใครอยากเอาไปลองเฮ็ดเบิ่งก็ลองเด้อครับเด้อ ได้อยู่ ผมว่าสายสียาวกว่านี้ก็ได้อยู่ดอกครับคันเราจะผันน้ำจากบ่อหนึ่งไปใส่อีกบ่อหนึ่งนะครับ โอเค ประมาณนี้ ขอบคุณมากครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ